โอ้โห
เดี๋ยว
สวัสดีนะ เอฟ ซี
พรุ่งนี้
<coughs> เกิดอะไรขึ้นช่างพงตื่นมาแต่เช้า
โอ้ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเป็นไปแล้ว
อืมผมตื่นตั้งแต่ตีสี่เพราะว่า เสียงเพลงคอยให้ผมตื่นด้วยอ่ามันตึ๊บๆอยู่ในหมักหัวใจ
อืมเพลงดัง
อืม อืมเสียงเพลงดัง
เป็นไงช่างพง
นะ
นอนดีไหมบ้านผม
โอ้ย ผมกลัว
หืม
ออกมาเมื่อคืนนี่คิดว่า ต้นยูคาจะล้มทับบ้าน
อืมไม่ขนาดนั้น
โอ้มัน มันแรงมากลมเมื่อคืนนี่ นะ
ลมแรงบ้านผมอ่ะ
อืมลมแรงจริงๆนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะ
ลมแรงก่อไฟแล้วเรียบร้อย
โอ้
ไฟแหละก่อเอง
อืม
โอ้เป็นคนดังเนาะ
เราขี้เกียจ
อืม
นะครับ <coughs> วันนี้เราก็เตรียมตัวนะไปที่
วานอน
วานอนนะครับผม
ส่วนไปทำอะไรนั้นงุบงิบไปก่อน
อันดับแรกก็ไปเปลี่ยนหลังคานะฮะ
นะ
เปลี่ยนหลังคาก่อน
เห็นหลังคาอีกเหรอ
เปลี่ยนหลังคาต้องเปลี่ยนหลังคาให้ได้ที่ร้านผมเคยไปตัด
ร้านนั่นนะ อืมแจ๋ว
ต้องไปตัดอยู่ที่วานอน
อืม
ทำไมถึงไปตัดอยู่ที่วานอนเนาะ
มันไกลเกินแต่ที่กุสุมานก็ได้
<laughs> ไม่เอาไม่เอาต้องไปร้านนั้นนะ
นี่ในเอฟซี ก็เป็นบรรยากาศเนาะช่วงเช้าๆนะฮะท่านผู้ชม ก็ก่อไฟนะฮะ โคตรแต่ว่าอากาศนี่เย็นสุดๆเนาะ เย็นกว่าบ้านช่างพงอีก <laughs> บ้านช่างพงยังไม่เย็นเท่านี้นะ เอฟ ซี อยู่นี่นี่เย็นกว่าอีกเยอะเลย นี่ก่อกองไฟนะเดี๋ยวผมไปเอาไฟมาสุมก่อนนะ เอฟ ซี
โอ้ตรงนี้เย็นมากเลย
เดี๋ยวเอาไฟมาสุมใส่ก่อนนะ เอฟ ซี
แล้วก็ลมแบบไม่มีการหายใจเลยเนาะลมนี่ก็ มาอย่างต่อเนื่องนะฮะ <coughs> คนดังคนดังไปหาหาฟืนเนาะ ต้องมา นั่ง ผิงไฟนะครับพี่น้อง
โอ้นกเยอะเนาะมันมานอนตรงนี้นะ
อืม
นก
อืม แถวบ้านนี้ไม่ไม่ไม่กินนกเนาะ
กินอยู่แต่มันไม่มีใครยิง
เหรอ ว่าจะนอนฝันอยู่เมื่อคืนไม่ฝันเลย
เกือบ เกือบฝันใช่ไหม
เกือบฝันฝันอยู่แต่
มันจำไม่ได้
มันเออมันฝันฝันหลายเรื่องนะฮะ เอฟ ซี โอ้ว่าจะมาเล่าความฝันให้พี่น้องอยู่เนาะ
นั้นจำไม่ได้ซะงั้น
อ่าหลังจากที่อ่าไป ขอแม่ ไม่ขอเนาะ ไม่ฝันเลยนะครับ
นี่นะสิ
โอ้ อาหลงก็มาถึงบ้านแต่เช้าเลยนะครับผม
หลง
อืม
หลง อาหลง ไหน มันเป็นยังไง
เออ
เฮ้ย ก็ผิงไฟผิงไฟ ผิงไฟผิงไฟ เออผิงไฟผิงไฟก่อน ไปไหน
นะ
นี่เช้าใน เอฟ ซี
อืม
โอเคนะ
เป็นยังไงเป็นไง
ก็ ดี
วันนี้
นะวันนี้เตรียมตัวไปวานอนนะ
ติดตัวไปว่า
แจ้งข่าวเนาะ
อ่า
นะครับเดินทางไปกินข้าวกินน้ำเสร็จเนาะ
อืม
ก็เดินทางเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ใช่ ใช่
เออ
เรา เสียเวลาอีกวันหนึ่งเนาะ
ใช่อีกวันหนึ่งขออีกวันหนึ่ง วันนี้ผมก็จริงๆผมมีธุระสองอย่าง
เวลาเรื่อง
วันนี้จริงๆอ่ะนัด รถแมคโครออกมาเนาะ
อืม
ไม่รู้เขาออกมาหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าจะเอารถมาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่เห็นเลย
อืม งานเขายังไม่เสร็จมั้ง
อ่า วันนี้นะ เอฟ ซี
โอเคก็จะมาทำความสะอาดเนาะ
ใช่
บริเวณด้านข้างของบ้านแอนไนแล้วก็ อ่าทำการถม
วันนี้นัด รถแมคโครมาแล้วก็ เอ่อ นัดช่างไฟ
อืม
พอดีว่าช่างไฟเขาจะมาเดินร้อยสายไว้ก่อน ใส่ท่อร้อยสายไว้ก่อน
ภายในบ้าน
ใช่ ก็เลย มันเดี๋ยวให้เขาไปซื้อเอาเองตอนแรกผมว่าจะต้องไปซื้อพวกท่อพวกอะไรนะแต่เรามีธุระที่ต้องไปวานอน
อืม
เดี๋ยวให้ช่างไฟเขาซื้อมาเองเลยเดี๋ยวผมก็มีหน้าที่ไปจ่ายที่ที่ที่ร้านเอา
อืม
แต่แล้วเขาว่าจะไปซื้อด้วยตัวเองอะนะ
อืม
เดี๋ยวให้ช่างไฟเขาคำนวณ
ช่างไฟก็ช่างไฟข้างๆบ้านนี่
ใช่ช่างไฟก็นั่นแหละข้างบ้านนี่แหละ
อืม
เขาว่างพอดี
ดีเนาะ
ใช่
นะครับ
บ้านผมครบเนาะ
อืมทุกอย่าง
และอีกอย่างก็ ช่างไฟ จะร่วมกับเราด้วยนะ
จะร่วมบ่
ใช่สมมุติว่าเราไปทำบ้านหลังไหนที่จำเป็นต้องเดินไฟ
อืม
ช่างไฟเขาจะไป
โอโอเค
เขาจะไปทำให้ฟรี
โอเคโอเคโอเค
อ่า
โอเค
เพราะฉะนั้นบ้านบ้านผมเนี่ยครบ
ข่าวดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ช่างไฟก็เตรียมตัวนะ อ่า
อืม
ร่วมทีมกับพวกเราเพราะว่า อ่าช่วงนี้เนาะ
อืม
อ่า ทีมสีสหายมันก็
ขาด <laughs> ขาดไปหน่อยนึง
ร่อยหรอเนาะ ขาดกำลังพลนะฮะ
ถ้า ถ้ามีกำลังพลที่จะมาร่วมด้วยเราก็ยินดีเลย
ยินดียินดีเลย
<laughs> แจ๋วเลย
นะไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนนะก็อยากจะมาร่วม
อ่า
ทำความดีกับพวกเรานะก็
อืม
สามารถเข้ามาร่วมทีมได้นะครับผม
อืม
นะ
นี่นะอ่ะก็แจ้งข่าวคราวเนาะวันนี้เดินทางไป
วานอน
วานอนนะครับผม แล้วยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะ
อืม